สวัสดีค่ะครูเกตนะคะ วันนี้ครูเกตก็มีกิจกรรมและเทคนิคดีๆในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่มาฝากเด็กๆค่ะ เรามาเริ่มกิจกรรมในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปกันเลยค่ะ กล้ามเนื้อมัดเล็กเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณฝ่ามือ ตามนิ้วต่างๆของเด็กๆ เป็นการใช้มือหยิบจับสิ่งของต่างๆ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการที่เด็กๆจะได้พัฒนาทางด้านการเขียนค่ะ การทำงานในชีวิตประจำวัน การช่วยเหลือตนเอง เพื่อประสานสัมพันธ์ในการทำงานของกล้ามเนื้อมือและตาให้ประสานสัมพันธ์กันค่ะ ค่ะ เพื่อที่จะให้เด็กๆมีความสนุกสนานเพลิดเพลินมากขึ้น เราก็ต้องมีเพลงประกอบกันค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถจำและนำไปสอนเด็กๆได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาร้องเพลงกันเลยค่ะ กำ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 แบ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  ตบตบตบ กำกำแบ กำกำแบ แล้วเอามือกอดอก แล้วเอามือกอดอก ลันลันลา ลันลันลา ขออีกรอบนะคะ กำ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 แบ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  ตบตบตบ กำกำแบ กำกำแบ แล้วเอามือกอดอก แล้วเอามือกอดอก ลันลันลา ลันลันลา วันนี้ครูเกตก็มีกิจกรรมง่ายๆที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการของกล้ามเนื้อมือมัดเล็กที่เด็กๆลองทำได้ด้วยตนเองที่บ้าน อย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กิจกรรมที่ 1 เป็นกิจกรรมชื่อไข่มหัศจรรย์ค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ก็มีดินน้ำมันค่ะ กับ โมเดลสัตว์ค่ะ หรือเด็กๆจะใช้ของเล่นชิ้นเล็กๆที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ เริ่มจากการปั้นดินน้ำมันเป็นรูปกลมๆแบบนี้ค่ะ คุณเด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะคะ แล้วก็กดให้มันเป็นแบนๆค่ะ ใส่โมเดลสัตว์เข้าไป เอาไปแอบไว้ในนี้นะ ให้ปั้นเป็นรูปไข่เลยนะคะเด็กๆกำให้แน่นๆเลยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่แอบเด็กๆไว้ก่อนนะ เด็กๆอย่าเพิ่งไปแอบดูนะลูกนะ แล้วพอมาถึงก็จะได้เป็นรูปไข่แบบนี้ใช่ไหมคะ ได้เสร็จแล้ว ก็ให้เด็กๆนะคะ ใช้กล้ามเนื้อมือของเด็กๆค่ะ ค่อยๆแกะดินน้ำมันออก แกะออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะได้ อะไรคะ เจ้าสัตว์น้อยออกมาแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงคะ ยากไหมคะ ลองทำด้วยนะคะเด็กๆ กิจกรรมที่2นะคะ ของการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆค่ะ ก็คือกิจกรรมเปิดปิดฝาขวดค่ะ เด็กๆใช้มือสองข้างเลยนะคะ มือหนึ่งจับขวดให้แน่นๆค่ะ มืออีกมือหนึ่งจับที่ฝาค่ะ แล้วเปิด อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ปิด แบบนี้ค่ะ เด็กๆจะได้ใช้กล้ามเนื้อมือและตาให้ประสานสัมพันธ์กัน โดยการที่เด็กก็ต้องมองที่ฝาขวดค่ะ แล้วปิดให้ตรงล็อกนะคะ เด็กๆก็จะได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ได้ประสานสัมพันธ์กันได้อย่างดีเลยค่ะเด็กๆ ครูเกตก็มีกิจกรรมฝึกสมาธิของเด็กๆอีกหนึ่งอย่างนะคะ ครูเกตจะให้เด็กๆกรอกน้ำลงในขวดนี้ค่ะ อย่าให้หกนะคะ ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ ก็จะมีขวดน้ำนะคะ ให้เด็กๆ เปิดฝาออกมาค่ะ แล้วก็ จะตักน้ำนะคะ ใส่ลงไปในขวดค่ะ เดี๋ยวเด็กๆ มาช่วยครูเกดด้วยนะคะ ว่าน้ำที่เราใส่กี่แก้วถึงจะเต็มขวดค่ะ แก้วที่หนึ่ง ดูนะคะ กรอกลงไปค่ะ เทลงไป เห็นไหมคะว่าครูเกดเทน้ำไม่หกเลยครูเกดเกร็งกล้ามเนื้อมือของครูเกดเอาไว้ค่ะ น้ำจึงไม่หกนะคะ มาดูแก้วที่สองค่ะ อุ๊ยเต็มหรือยังคะเด็กๆยังไม่เต็มนะคะ เรามาดูแก้วที่สามค่ะ เต็มหรือยังคะ ยังไม่เต็มค่ะ ต่อไปแก้วที่สี่ค่ะ เทลงไปนะคะ ค่อยๆนะคะเด็กๆ เต็มแล้วค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ต่อไปครูเกดก็จะปิดฝาค่ะ เอ๊ะ แล้วน้ำในขวดนี้สีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สีส้มค่ะ เรามากรอกขวดที่สองนะคะ เปิดฝาค่ะ ตักน้ำหนึ่งแก้ว แก้วที่หนึ่ง ดูนะคะ เทลงไป ยังไม่เต็มค่ะ ต่อไปแก้วที่สอง เทลงไปค่ะ ยังไม่เต็มค่ะเด็กๆ แก้วที่สาม ยังไม่เต็มค่ะ ต่อไป แก้วที่เท่าไหร่แล้วคะ ใช่แล้วค่ะ แก้วที่สี่ค่ะ เต็มแล้วค่ะเด็กๆ แล้วครูเกตุก็ทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ปิดฝาค่ะ เห็นไหมคะ สองกิจกรรมที่ครูเกตุให้ไปก็จะเป็นกิจกรรมที่ฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเด็กๆค่ะ ให้มือของเด็กๆประสานสัมพันธ์กันได้เป็นอย่างดีค่ะ กล้ามเนื้อมัดใหญ่จะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณลำตัว แขน และขา เด็กที่มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดใหญ่จะมีความคล่องแคล่วว่องไว กระฉับกระเฉง เดิน วิ่ง กระโดดได้อย่างมั่นคง ไม่ล้มง่ายค่ะ วันนี้ครูเกตุก็มีกิจกรรมเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ง่ายๆ มาฝากเด็กๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะของการพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะเด็กๆ เป็นกิจกรรมโยนบอลค่ะ เด็กๆก็จะได้ใช้กล้ามเนื้อแขนนะคะ ในการโยนบอลค่ะ ใช้กล้ามเนื้อขานะคะ ในการเก่งรับลูกบอลค่ะ เด็กๆต้องยืนให้มั่นคงนะคะ ถึงจะรับลูกบอลได้ค่ะ ดูนะคะ โยนแล้วก็คอยรับแบบนี้ค่ะ โยนแล้วก็คอยรับค่ะ เด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ มาเล่นกับเด็กๆได้ค่ะ เป็นกิจกรรมง่ายมากเลยนะคะเด็กๆเด็กๆต้องมีลูกบอลที่บ้านแน่ๆเลยดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่เป็นอย่างดีเลยค่ะเด็กๆ กิจกรรมที่2นะคะ ในการพัฒนากล้ามเนื้อใหญ่ของเด็กๆค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีขวดที่เด็กๆกรอกน้ำไว้เมื่อกี้นะคะ กี่ขวดก็ได้นะคะเด็กๆ จะยาวมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา กระโดดข้ามขวดกันค่ะ นี่นะคะ เด็กๆก็ยืน แล้วก็กระโดด แบบนี้ค่ะ ย่อขาลง กระโดด ย่อขาลง กระโดด ย่อขาลง กระโดด แบบนี้ค่ะ เด็กๆ ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายเด็กๆ อย่าลืมอัดคลิปส่งครูเกตุด้วยนะคะ
ย่ำเท้าอยู่กับที่ ยกเข่าให้สูง เหยียดสองแขน หมุนไปรอบตัว กำมือแบมือสลับกัน สายสะโพกโยกย้ายไปมา โยกย้ายไปมา ย่ำเท้าอยู่กับที่ ยกเข่าให้สูง เหยียดสองแขน หมุนไปรอบตัว กำมือแบมือสลับกัน สายสะโพกโยกย้ายไปมา โยกย้ายไปมา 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 โยกย้ายไปมา
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เต้นกันสนุกไหมคะครูเกตุก็มีการบ้านมาให้เด็กๆทำค่ะ เด็กๆทำกิจกรรมพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่ที่ครูเกตุสอนไปในวันนี้ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอ ส่งมาให้ครูเกตุดูด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาอีกแล้วค่ะ แล้วมาเจอกับครูเกตุใหม่ในครั้งหน้า จะเป็นคลิปสอนเด็กๆทำอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะคะ บ๊ายบาย